หกนาฬิกาสี่สิบเก้านาทีเรื่องเล่าเช้านี้มาดูเรื่องปากท้องกันก่อนครับทุกผู้ชมครับนี่ เสียดาย น้ำมันโลก rebound เหรอ
ใช่ค่ะปรับตัวขึ้นมา
น้ำมันโลก rebound ฮะท่านผู้ชมครับ
เกือบ สองเปอร์เซ็นต์ นะคะ จริงๆ ทั้งสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยร่วงลงมาอย่างต่อเนื่องจนกระทั่งอย่างตลาดไนเม็กซ์เนี่ยร่วงลงไปรวมทั้งสิ้น เก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตลาดลอนดอนก็ร่วงไป สิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ช่วงนั้นคือกังวลต่อการถดถอยของเศรษฐกิจโลก
อืม อืม
แต่ล่าสุดเนี่ย rebound ขึ้นมาใหม่นะคะ เกือบเกือบจะ สองเปอร์เซ็นต์ ปัจจัยหลักๆที่ทำให้น้ำมันโลกขยับขึ้นมาใหม่ก็คือผลจากจีนค่ะ
อืม
เปิดเผยตัวเลขการส่งออกเดือนกรกฎาคมดีขึ้นเกินความคาดหมาย
อืม
อ่ะทำให้ราคาน้ำมันดิบเบาที่ตลาดไนเม็กซ์เนี่ยขึ้นไป หนึ่งดอลลาร์เจ็ดสิบห้าเซนต์นะคะ ปิดที่ เก้าสิบจุดเจ็ดหก ดอลลาร์ต่อบาร์เรล
อืม
เบรนท์ลอนดอนก็ขึ้นไปดอลลาร์กว่าๆเช่นกันค่ะ หนึ่งดอลลาร์เจ็ดสิบสามเซนต์ปิดที่ เก้าสิบหกจุดหกห้า ดอลลาร์ต่อบาร์เรล
แต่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 สิงคโปร์ลงนะ
น้ำมันสำเร็จรูปที่ตลาดสิงคโปร์ลงไป หนึ่งดอลลาร์สิบห้าเซนต์ค่ะ ปิดที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดจุดสี่เก้า ดอลลาร์
ท่านผู้ชมครับเรายังต้องคาดหวังกันต่อไปเพราะเดี๋ยวรอดูน้ำมันวันนี้ต่อ